กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชม กันอีกแล้ววันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก รีวิวบ้านนะเนาะ คนเรามันรีรีวิวบ้าน อี พี ที่เท่าไหร่ มันก็ยังจะไม่จบสิ้นนะทุกคน เราต้องรีวิวบ้านประมาณ ถ้าก็ประมาณร้อยล้านคลิปได้นะคะ มาเริ่ม ดูในกระจกใส่หลังออกมา ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมาก ใส่กระปุกออมสิน มีเงินกี่บาทรู้ปะส่องดูดิ มีอยู่สิบบาทนะคะในกระปุก ตุ๊กตาสุนัขนะขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะลูกลูกรัก ลูกรักเนาะตั้งแต่เด็ก ซึ่งน่ากลัวมากนะคะ อันนี้ก็คือชุดชุดชุดนะคะ ชุดมีแต่ชุด อ่ะ ให้ดูแบบถ้วนๆเลย ฝั่งนี้ก็มีอีกนะ ถ้ามาใส่ในนี้มันก็จะเต็มเลย เต็ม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  ตู้เย็นบ้านเราเป็นสีเขียวซึ่งอยู่กับเรามาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจ้ะ เนี่ยแกะไม่ออก ขยับได้ด้วยนี่ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน นี่นะทุกคน แล้วก็จะแปะลงไป
เอาอะไร ร้านนี้อร่อย ขอให้สั่ง วันนี้สั่งเลย
ไม่มีอะไรนะคะ มีน้ำผึ้งด้วย ในก้อนนี้ยาหม่องมาอยู่ในตู้เย็นได้ไงไม่ทราบ นี่นะทุกคน
เจอกันเขาให้เราไม่เคยเห็นก็อยากเจอกันใช่ไหมก็สั่งมา
ส่วนวันนี้กับข้าวอะไรมาดูกันดีกว่า อันนี้คือขาหมูนะจ๊ะ เดี๋ยวทำใน TikTok ให้ดูแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ตัวไม่ใช่เธอ กินแค่นี้เขาก็อิ่มแล้ว เขาอยากให้เขากินไงมันอร่อย
แล้วก็จบคลิปจบ อันนี้ก็คือผักบุ้งนะ ลองทำบ้างดิ ทำใน TikTok อะ
คนใต้ คนสงขลาเขามาเที่ยวบ้านแล้วผัวฝรั่ง เนี่ยวันที่พรุ่งนี้ที่ยี่สิบใช่ไหมตอนแรกเขาจะลงมาที่จาก
จบคลิปไม่มีอะไร อันนี้น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกทุกอย่างไม่มีอะไรมาก เรามาแอบรีวิวชั้นบนนิดหนึ่งเนาะ ชั้นบนโคตรน่ากลัว แต่ไม่น่ากลัวเท่าหน้าสีหน้าเราเลยแหละ อันนี้ก็จะเป็นแบบลุสภาพประมาณนั้นนะคะ ไม่ดูแหละ ไป ลงไปข้างล่างกันดีกว่า
แกมาพี่สาวแกนวดปาง คนเยอะนะเขาบอกของอาก็เนี่ยคนเยอะมาก พี่สาวก็ไม่ไหวคนเดียวไม่ทัน ต้องให้ แกบอกแกมาสองเดือนมาพักผ่อนแกพักผ่อนเลยวันนี้ เขาก็ไลน์มาบอกพี่ไม่ได้
ไปแอบฟังเขาคุยกันดีกว่า
หนูไม่ได้พักผ่อนเลยอ่ะ
เออ
พี่สาวบอกไม่มีคนช่วยเลยอ่ะ
ต้องมาช่วย
ไปนวดขาแบบคนคนที่เขาไปทำงานต่างอาบน้ำเรียบร้อย
อาบน้ำเรียบร้อย
กลับบ้านดีกว่าเราก็อาบน้ำแล้วเรายังไม่อาบเลย
เออ
ไปละ
เดี๋ยวให้พี่ไพว่างก่อนแล้วค่อยจะเอาออกมาให้ กระเป๋ากระเป๋า เดี๋ยวอันเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยนะเฉพาะตัดขาก็ตัวละสี่สิบบาทแล้วนะ
โอ้ยยี่สิบบาทก็เอาไปโลด
อืม แต่ไอ้แก้เนี่ยยังเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเป็นเช่นไร
กลับเร็ว
ก็บอกแล้วว่ามันน่ะต้องทำหลายหยดหลายอย่างเขาไม่ว่าหรอกว่า
เออหลายหยกหลายอย่างอืม
ขอให้บอกว่า
เดี๋ยวจะว่าแหมกูสั่งมายังไม่เท่านี้เลย
ซื้อมาแล้วยังต้องมาตัดขาอีกยังต้องมาเย็บเข้าไปอีกโอ้ย
ใช่
หน้าสุดท้ายมีใครทำได้บ้าง
นอก โอ
โคตร
ส่ว้
ย
ยากอ่ะ
นมากจะบอกว่าไม่ตรงปกไม่ตรงปก
อันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าทำไม่เป็น
มันไม่ตรงปกอยู่แล้ว
ซื้อมา
ใช่
ล่ะเออ
ซื้อมาไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่
ดีนะมันไม่บอกไม่ซื้อกัญชาแล้วไม่เอาหมูมาส่ง
อันนี้ใช่กากบาทหรือเปล่าทุกคน อันนี้ก็ทำไม่เป็นเหมือนเดิม
แล้วมันก็ทำเป็นท่าไปงั้นนั่นน่ะส่งมันก็ไม่ส่งเลย
หน้านี้หน้านี้ทำไม่เป็น
มาคุณปอย
ทุกคนหน้านี้เราทำไม่ได้เลย แล้วก็หน้านี้ด้วย เราก็ไม่รู้ให้เขาว่าถ้าเขาทำอะไรกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย